ขอสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมว่าน้องแคเกมเมอร์ครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะได้ยินหรือเปล่าเพราะผมทำแซวมันไม่ได้ยินนะครับ ก็ เออ ตอนนี้อยู่ในของ Minecraft นะครับ อยู่ใน มินิเกมนะครับที่ชื่อว่า ตามนั้นครับ โอเค <laughs> ก็ไปเล่นเลยว่ะเป็นของละคนอังกฤษนะครับ คนไม่มีคนไทยนะครับ อาจจะมีหลงเหลือนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามีจริงๆไหม <coughs> โอ้ย แล้วมันก็จะแบ่งออกเป็นแปดมั้ง แปดทีมนะครับ ถ้ามันมีอะไรสีขาวข้างล่างนะครับ คือรอคนเต็มนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่นเซิร์ฟนี้โอเค นี่ จัดแป๊บ เน่รอเลย เฮ้ย ผมก็ค่อยเล่นไม่ค่อยเป็น ตอนนี้ก็อยู่ในทีมน้ำเงินนะครับ ดูยังไงนะครับ เฮ้ย เอ้ย เอากระตุก ชิบหาย เฮ้ย ทีหลังก็ไม่โดนละ ทางไหนวะไปที่ใครวะดิ ผมอยากรีวิวเซิร์ฟนะ แต่ไม่มีใครให้รีวิวเลยอะ ถ้าใครดูผมอยู่นะครับ ก็ถ้าอยากให้ผมรีวิวเซิร์ฟนะครับ ก็ ขอรีวิวเซิร์ฟหน่อย <laughs> นะ ไม่มีอะไรทำแล้ว นะครับ ขอฮ้องแหละ ขอฮ้อง โอ้ยตอนนี้ก็ไม่สบาย <coughs> จะตายอยู่แล้ว เออ ปุ๊บ ผมไม่ได้ไม่รู้ว่าผมมาครับ อาจจะ เอาเซิร์ฟเปิดแหละไอ้เอ้ย ทำไม โอ้ ทำไมได้ทำไมทำไมทำไมเธอทำไมฮะทำไมพวกนี้ฮะฮะทำไมเราโง่จังวะเฮ้ยทำไมมันกระตุกอ่ะ โอ้ ผู้ชมไม่ปลื้มแน่นอนเลยครับ เผลอๆโดนด่าด้วยแหละ เฮ้ยมีอาหารฟรีให้กินเดียดี ผมจะไปแอบอยู่ในนี้นะ กูไม่มีใครเห็นผมโอ้ยเห็นอยู่แล้วล่ะโอ้ยจะตกใจ เดิน วิ่งแล้วเดินเข้ามา อุอุกระตุกอุอุอุ เฮ้ยเหล็ก รอครับรอ เปิดดิ เปิดทีวีก็ เป๊ะ เฮ้ยพิว เออ อุ้ย อุ้ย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 โดนลอยอุ้ย ใจสักมาครับใจสักมาอ้อเอะ โอ้ใจสักให้ยิงครับเออ เออ อย่างที่ผมพูดเอ่ออย่าพูดพูดตอนหลังดีกว่า <laughs> จะ เราจะไม่โชว์กากอีกแล้วนะครับ ที่ผมเล่นแบบไม่ถ่ายคลิปนะโอ้โหชนะทุกรอบผม เอ้าเอ้า เฮ้ยผู้ชมเห็นไหม ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เออเฮลูยา ก็วันนี้ครับขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าใคร อยากให้ผม ทำอะไรนะครับ เอ้ยไม่ใช่เด้ ให้ถึงยี่สิบหรือสามสิบนะครับ ยี่สิบก็คือ ทำได้แค่อย่างเดียวนะครับ ถ้าสามสิบก็คือ ทำได้สองสองอย่างครับหรือมากกว่านั้นก็ได้ขอมานะครับ ก็วันนี้นะขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้ผมจะทิ้ง ไอ ดี ไว้ใต้ล่างใต้ล่างด้วยนะครับ ก็ไปเล่นกันเยอะๆนะโปรโมทให้เขาเลยเนี่ย <laughs> มึงเนี่ย เออไปแล้วครับบ๊ายบายแววตาสีม่วงครับ